สรุปตั้งแถวก่อนหรือว่าเดินไปเลย
เฮ้ ขาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยวเราขอแนะนำเจ้าหน้าที่ของเราก่อนที่เราจะแบ่งน้องนะคะทำกิจกรรมนะคะรถเลยค่ะทางด้านขวามือมีชื่อว่าพี่โอ เราขอแบ่งน้องเป็นสี่ชุดนะคะตามรถบัสนะคะโดยแบ่งเป็นรถบัสคันที่หนึ่งยกมือ รถบัสคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามยกมือค่ะ รถบัสคันที่สองคันที่สามจะไปกับพี่เฟิร์นนะคะ รถบัสคันที่สี่ห้าอยู่ไหนคะ 4 5ยกมือ 4 5 4 5มาจ้ะ
จะเริ่มกิจกรรมที่ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงเนาะที่นะครับเป็นที่วิทยากรนะครับที่จะมาดูแลน้องๆตั้งแต่ตอนนี้จนจบกิจกรรมเลยนะครับที่มีชื่อว่าพี่เพลินนะลูกสงสัยอ่ะ ของเรา จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับระตั้งท้อง18 เดือนนะครับผม ออกลูกเพียงครั้งละ
โอ้ยอาปากรอนานเลยเนาะ
ปลาคนละอัน
มาออนหนึ่งออกมาใครให้แล้วมา
ใครให้เสร็จแล้ว เห็นแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าในส่วนของเจ้า ฟลามิงโก้เนี่ยเขาบินได้ แต่ว่าเวลาที่เขาจะบิน ยาวๆเขานิ่งๆ ด้านในตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็น ที่ที่เอาไว้ให้กับเจ้าฟลามิงโก้เนี่ยนะครับผมได้วางไข่นะครับ ด้วยอากาศด้านนอกตอนนี้ค่อนข้างร้อนนะครับก็อาจจะเข้าไปหลบอยู่ด้านในบ้านของเขานะครับผมก็ อาจจะเห็นไม่ชัดนะก็ต้องขอ ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ไปดูค่ะ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า